สวัสดีค่ะ วันเสาร์อีกแล้ว นี่มากินข้าวกัน อันนี้เที่ยงบวกเช้า อันนี้คือไข่คน ไข่คนใส่แค่เกลือแบบคลีนคลีน แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ อันนี้น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกมะเขือมั้ง ใส่ปลาทูด้วยวันนี้ อันนี้ อันนี้แม่ทำให้เนาะ แบบคลีนนะคะ ก็คือไม่ไม่เผ็ดอะใส่พริกน้อยมาก แทบไม่ได้ใส่ดูสีสิ แล้วก็ ผัก เคียงก็จะมี เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ผักเคียงก็จะมีแครอท มีแตงกวา มีหน่อไม้ น้ำพริก แล้วก็ไข่ แค่นี้ แค่นี้จริงๆ แล้วก็กิน อาจจะไม่หมดหรอก <laughs> โอเคค่ะ กินดีกว่า คลีนนะ ยิ่งกินยิ่งผอม อันนี้ก็คลีน ไข่คีดคลีน น้ำพริก น้ำพริกฝีมือคุณแม่อุไรรัตน์ <laughs> แบบคลีนค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็กิน กินแบบมีมือ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสื้อสงกรานต์จ้าเมษาแล้ว สงกรานต์ค่ะ summer summer เสื้อเป็นไง อ่ะกิน กินมือผสมกับอะไรนะ อ่า ซอส ซอม อืม อร่อยค่ะ แครอท แล้วก็จิ้มกับน้ำพริก อืม อร่อย อืม นั่นไงต้อง กินเสร็จแล้วก็มาเช็ดผม <laughs> ไม่ได้ คนละนิ้วกัน นิ้วก้อยไม่เปื้อน ก็แตงกวา อืม อืม หน่อไม้ หน่อไม้จ้า อืม อืม กินไปค่ะ ลองผอม ไข่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินอยู่บ้าน คงไม่ต้องแบบ ช้อนส้อมมีดหรอกเนาะ อืม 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 ฟินดูถ้วย ถ้วยตาไก่น่ารักป่ะ อืม อืม แม่ใช้ปลาทู ย่างทำเนาะทูย่างอันนี้ดิปลาทูต้มอะไรสักอย่างปลาร้าอะไรของนาง นางทำ อืม ชอบเสื้อไหม เสื้อดีอ่ะ ได้ feel ได้ feel แบบทะเล ทะเลกับน้ำพริก ถ้านั่งกินริมชายหาด <laughs> สงกรานต์ทุกคน อืม คนไทยเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากน้ำพริกผัก ฟิน ไข่โปรตีนไม่อ้วนนะจ๊ะ ตัดแป้งนะคะ ไม่ต้องกินแป้งเยอะ กินแป้งดีได้นะ แต่ว่า เราอายุมากแล้วอะพยายามกินให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ รับรองกินแบบนี้ผอม อร่อย สุขภาพแข็งแรงด้วย ของที่มีประโยชน์ทั้งนั้น อืม แครอทหวานอร่อย อืม อืม ยิ่งกินยิ่งผอม ยิ่งกินยิ่งผอม มันก็ ออกกำลังกายด้วยสิบนาทีก็พอ ต่อวันอะนะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่บ้านกันใช่ป่ะ โรคระบาด ออกแบบเยอะหน่อยก็ได้ ตอนเช้าสิบนาที ยี่สิบนาที หรือว่าตอนเย็น ออกอีกทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องออกหักโหมมากนะ ออกแค่แบบเฉพาะส่วนอะ แค่นี้พอ เพราะว่าถ้าออกหนักมาก คือเราแบบ เรากำลังลดน้ำหนักออกหนักมากใช่ไหม เราก็หิวมากอะ มันเหนื่อยใช้พลังงานมาก มันก็ ก็กินเยอะอะ เคยแล้ว อันนี้เคยทำแล้ว ลองดูนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะที่ รับชมเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ please ได้โปรดนะคะ ได้โปรด เอ่อ ช่วยสับตะไคร้ให้หน่อย แล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเคค่ะ งั้นไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ